isuzu ตู้ซิ่งตู้ทึบ สวัสดีครับ วันนี้เซลโนตครับมารีวิวคันนี้ครับ กับโปรโมชั่น 9,900 บาทนะครับ เป็นตัวสปาร์คเครื่อง 3.0 นะครับ หรือจะเป็น 1.9 ก็ได้ครับ โปรโมชั่นเดียวกันนะฮะมาเลยครับ 9,900 บาท ลูกค้าได้อะไรบ้าง มาชิ้นแรกนะครับ เป็นฝาคาร์บอนนะครับ ฝาคาร์บอนจดให้ 2 สี ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟตัวท็อปเลยนะครับ อันที่ 3 ก็จะได้เป็นไฟตัดหมอก อันนี้เรามีให้นะครับ ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ มาดูนะครับด้านข้างบ้าง ล้อแม็กครับได้ครับ นี่ครับ ขอบ 18 พร้อมยางนะครับ สเต็ปโหลดลูกค้าเลือกเองได้เลยนะครับ คันนี้เลือกไปเป็น SE 37 นะครับ แปลงดุมให้นะครับอะแดปเตอร์ 6 ออก 5 นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังเราก็จะมีไฟให้นะครับ ไฟนะฮะ ไฟท้ายหน้าไฟท้าย LED นะครับ แปลงให้เป็นตัวท็อปเลยค้ำท้ายหลบป้ายนะครับ พร้อมกับท่อซิ่งอีกหนึ่งใบนะ ขนาดตู้นะครับ คันนี้เป็น2เมตร10นะครับ2เมตร10แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องการใช้ขนาดไหนแจ้งเซลล์โน้ตมาได้เลยนะครับ จัดได้ทุกไซส์ มาดูภายในครับ ภายในนะครับ ภายในของเราก็จะมีจอขนาด 9 นิ้วให้นะครับ พร้อมกับกล้องบันทึกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีวัดบูธให้ 1 ชุดนะครับ นี่สวยๆไปเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งติดฟิล์มไปมาดูครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เราจะมีอัปเกรดกุญแจรีโมทให้กับลูกค้าด้วย นี่ล็อกได้แบบนี้นะครับ สบายๆเนาะกับโปรโมชั่น 9,900 บาท ได้ครบจบตามนี้ ขอบคุณครับ